คำนี้ดี episode นี้สนับสนุนโดย
Galaxy Note 20 และ Note 20 Ultra Powerphone ยุคใหม่ work กว่าใครในแบบคุณ
This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง วันนี้เป็นเรื่องของมนุษย์ทำงานโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ ในทีมของคุณเนี่ยมีไหมครับ คนที่อาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ หรือไม่สนใจจะพยายามทำงานกับคนอื่นอย่างเข้าขานะครับ หรือไม่อินกับความเป็นทีมหรือว่าเป้าหมายของทีมเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนที่เรียกว่าก่อให้เกิดมวลบรรยากาศแปลกๆนะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยปลอดโปร่งมันจะอึมครึมจนถึงอึดอัด ก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ประมาณว่าทำเฉพาะงานของตัวเองให้เสร็จแล้วจบนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำได้ดีมากนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะไม่ข้องเกี่ยวกับงานของคนอื่นเลย ซึ่งถ้าเกี่ยวกันเนี่ย ถ้ามาช่วยกันเนี่ย มันน่าจะดีกว่านี้ได้อีกเยอะมากๆเลย มันก็เลยจะแลดู เรียกว่าน่าเสียดายโอกาสในการจับมือการพัฒนานะครับ นั่นแหละคนที่ไม่ใช่ team player เพราะ team player มันควรจะเป็นคนที่พร้อมจะทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ความหมายของ team player คือ พร้อมจะทำงานกับคนอื่นแล้วประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับ So if you refer to someone as a team player, you mean that they work well with other people in order to achieve things together. So a member of a group who tries to do what is good for the group rather than what is good for just himself or herself, that's a team player. คนที่ไม่ได้ทำเพื่อเฉพาะตัวเองเท่านั้น แต่ว่าจะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับทีมสำหรับทุกคน นั่นคือ team player นะครับ การที่จะต้องทำงานกับคนที่ไม่เป็น team player ทั้งที่เราควรจะอยู่กันเป็นทีมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะทำให้ อย่างที่บอกก่อให้เกิดบรรยากาศแปลกๆนะครับ Working with someone who is not a team player is not only frustrating, it can impair the entire team's performance. คำว่า frustrating ก็คือมันอาจจะน่าหงุดหงิด น่าคับข้องใจนะครับว่ามันอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยนะครับ แล้วมันก็สามารถจะ impair performance ของทีม impair ก็แปลว่าทำให้มันแย่ลงทำให้มันอ่อนแอทำให้บกพร่อง จนกระทั่งทำให้เสียหายนะครับ So here's how to work with a colleague who Is not carrying his or her weight as a team player. คำว่า carry his weight หรือว่า carry her weight นะครับ แบกน้ำหนักของตัวเองแปลว่าอะไร แบกน้ำหนักของตัวเองก็คือทำงานของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเอง ตามที่ต้องรับผิดชอบหรือว่าการช่วยกันนะครับทำให้ทีมเป็นทีมนะครับ คุณมี colleague หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วจะต้องทำยังไง เขาถึงจะยอมเป็นทีมเดียวกับเราและทำงานไปด้วยกันนะครับ ข้อ 1 don't make assumptions คำว่า make assumptions ก็คือเราสรุปเหมาเอาเลยนะครับว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่ๆ อย่าทำอย่างนั้น Before jumping to conclusions, do some exploration. ก่อนที่จะด่วนสรุปนะครับ jumping to conclusion กระโดดเข้าไปหาข้อสรุปก็คือด่วนสรุปนะครับ Do some exploration คำว่า explore ก็แปลว่า search and find out about something แปลว่าให้สืบค้น ให้หาคำตอบหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรสักอย่างก่อน ก่อนที่เราจะบอกว่าใครเป็นยังไง ก่อนจะไปตัดสินเขาเนี่ยทำการบ้านก่อนนิดนึงว่าจริง ๆ แล้วอะเขาเป็นคนยังไง หรือมันมีสาเหตุอะไรหรือเปล่า ที่ทำให้เขาเป็นคนอย่างนั้น ที่ทำให้เขาไม่เป็น team player นะครับ It's possible that he or she is dealing with a personal stressful situation. เขาอาจจะกำลังเจอสถานการณ์เครียดเป็นการส่วนตัวอยู่ก็ได้ มีปัญหาส่วนตัวปัญหาที่บ้านหรือเปล่า Or perhaps they are dealing with work pressures you don't know about. ความกดดันบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน ที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเจออยู่ มันอาจจะเป็นสาเหตุจากตรงนั้นก็ได้นะครับ It's important to avoid dismissing the person as a slacker or coming up with your own explanations for their behavior. การที่เราจะเห็นพฤติการแบบนี้แล้วบอกเลยว่าคนคนนี้แม่งเป็น slacker slacker ก็คือคนที่ขี้เกียจ คนที่ไม่ตั้งใจทำงาน คนที่ไม่ทำงานหนักมากพอ นั่นคือ slacker หรือว่าพยายามจะอธิบายสิ่งที่คุณเห็นด้วยตาเปล่า ด้วยความเข้าใจของคุณเอง นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เพราะว่ามันจะยิ่งแย่ มันอาจจะทำให้เรื่องไปกันใหญ่ทั้งที่มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้ มันหรือเอาจริง มันอาจจะเป็นแค่สไตล์การทำงานหรือเปล่า ความเป็น team player ในจำกัดความของแต่ละคนเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะ ภาพของความแบบเป็นทีมความ together เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าประมาณนี้ บางคนอาจจะบอกว่าต้องเหนียวแน่นมากๆ ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องใกล้กันขนาดนั้นก็ได้ ถามว่าใครผิด อาจจะไม่มีก็ได้ครับ เพราะว่าคนเราไม่เหมือนกัน หรือความเป็น introvert extrovert ก็เกี่ยวนะ มันสะท้อนออกมาในวิธีการทำงานของแต่ละคน บางคนอาจจะเก่งมากในการอยู่กับคนเยอะๆ ถกเถียงกัน มีการพูดคุยกันส่งเสียงดัง active มีพลังงานต่างๆ ในขณะที่บางคนอาจจะรู้สึกว่ายิ่งเจอแบบนั้นเนี่ยเขายิ่งคิดงานไม่ออก งานยิ่งไม่เดิน เขาจะต้องแบบปลีกวิเวกให้เขานิดนึง จะต้องมีจังหวะให้เขาทำงานส่วนตัว อยู่ตัวคนเดียว สักหน่อย ไม่งั้นงานเขาจะทำไม่เสร็จ ถ้าเกิดเรามองว่า อุ๊ย ไม่ใช่ team player เพียงเพราะเขาทำแบบนี้ ก็ไม่แฟร์ถูกไหมครับ หรือบางทีเราจะเรียกว่า respond well กับสิ่งที่ต่างกัน บางคนอาจจะโอ้ยิ่งถกเถียงกัน ไอเดียยิ่งพุ่งกระฉูด บางคนยิ่งเถียงกันยิ่งหัวตัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอาจจะดูเหมือนเขาไม่ให้ความร่วมมือ อาจจะดูเหมือนเขาแบบ เฮ้ยทำไมไม่เข้ามาแบบ work ด้วยกันล่ะ นี่ไง คนเราไม่เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเราจะรีบด่วนตัดสินว่านี่คือไม่ใช่ team player ก็อาจจะเป็นการไม่แฟร์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไง ข้อ 2 talk to them อาจจะง่ายแค่นี้เลยก็ได้นะ ต้องคุยกันครับ Start a dialogue with them. Approach them with friendly questions, not accusations. อันนี้สำคัญนะครับ ให้ approach เขาเข้าไปหาเขาด้วย friendly questions ด้วยคำถามที่เป็นมิตร ไม่ใช่การกล่าวหา not accusations ไม่ใช่ว่าเข้าไปหาปั๊บ ชี้หน้าแล้วบอกเลยว่า นายไม่เป็น team player เลยอะไม่รู้จักทำงานกับคนอื่น ไม่ว่าใครเจออย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากคุยกับเราแล้ว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้จักเขามากขึ้น เพื่อจะนำไปสู่การแบบเฮ้ยทำงานด้วยกันยังไงดีวะเนี่ย มันต้องเข้าหาเขาอย่างไม่ให้เขาเด้งตัวหนีเพราะฉะนั้นต้อง friendly นะครับ อาจจะประมาณว่าแบบว่า what else are you working on right now? เฮ้ย ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง หรือว่า what motivates you the most? ถามว่าอะไรเป็น motivation ของเขา อะไรที่จะทำให้เขาแบบคึกคัก หรือว่ากระตือรือร้นในการทำงานที่สุด อาจจะต้องหาวิธีในการค่อยๆตะล่อม เพื่อให้ข้อมูลเหล่านี้มันออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะนี่ไม่ใช่การสอบสัมภาษณ์นะ มันคือการแบบทำความรู้จักกันในระหว่างเพื่อนร่วมทีมนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้วิธีข้อ 3 ก็ได้ ข้อ 3 เขาบอกว่า be inclusive. Inclusive ก็มาจาก include include แปลว่ารวม exclude แปลว่ากันออกไปนะครับ จริงๆคำนี้คำว่า inclusive เนี่ยเป็นคำที่ค่อนข้างถูกพูดถึงเยอะในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ inclusive ก็คือการรวมเอาทุกคนมาไว้ด้วยกัน ไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเราอะหรือว่าอย่างที่เขาแบบมีการประท้วงหรืออะไรกันเนี่ยแบบหนังที่แบบในฮอลลีวูดที่ white wash มาก ทุกอย่างคนขาวหมดเลย แม้แต่บทที่เป็น Asian บทที่เป็นคนดำก็เอามาให้คนขาวเล่นประมาณนี้ ก็คือไม่ inclusive เลยทำไมถึงแบบทำให้ คนที่หลากหลายมองเข้าไปแล้วรู้สึกว่าไม่มีที่สำหรับฉันอยู่ตรงนั้นเลย อย่าให้เกิดความรู้สึกนี้ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าแหมคนนี้ทำตัวแบบ ไม่เข้ามา together กันเลยว่ะ เพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก็ไม่คุยกับมัน แล้วก็มาคุยกันเองซุบซิบซุบซิบนะครับ นั่นยิ่งทำให้แย่ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแย่ลง So if the team decides to shun that person, the problem could become worse. คำว่า shun S H U N ก็แปลว่า หนี แปลว่ากัน แปลว่าแบบเหมือนบอยคอตเขาเหมือนแบบคว่ำบาตรเขา ไม่ยุ่งกับเขา อ๋อไม่อยากจะยุ่งกับเราใช่ไหม ไม่เป็น team player ใช่ไหมงั้นกูก็ไม่ยุ่งกับมึงก็ได้มาคุยกันเองทุกคนในทีมยกเว้นไอ้นี่คนเดียวทำอย่างเงี้ยสถานการณ์จะยิ่งแย่ลง นั่นคือเรา exclude เขาออกไป แทนที่จะหาวิธี include เขาเข้ามา ถูกไหมครับ So instead, ask them out for coffee or lunch and try to get to know them better. And also you could bring a few other workers along. แทนที่จะแบบจับกลุ่มกันแล้วก็เมาเขาใช่ไหมชวนเขาเข้ามาดิ ชวนเขามานั่งคุยกัน ไปกินอะไรด้วยกันไหม ไปกินกาแฟกัน ไปกินข้าวกัน ไป hang out กันบ้าง ไปดูหนังกันไหม ไปเดินห้างกันไหม ไปวิ่งกันไหม เราจะไปวิ่งกัน ตีแบดกันป่ะ พวกเราจะไปตีแบดกันเธอไปไหม ลองหาวิธีชวนเขาเข้ากลุ่ม เพื่อจะได้ทำความรู้จักเขาว่า อ๋อ มันเป็นคนอย่างนี้ว่ะ มันต้องยังไงเนี่ยถึงจะทำงานกับไอ้นี่ได้ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ชวนคนนู้นคนนี้ผลัดกันไป อย่างเงี้ยมันจะทำให้บรรยากาศดีขึ้น และมันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาทันที แต่จะทำให้เราค่อยๆเห็นทางว่าอ๋อกับคนนี้ต้องยังไง ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าข้อ 4 ครับ clarify the team's mission. Mission ของทีมคืออะไร พวกเราแก๊งเราเนี่ย ทีมเราเนี่ย ตั้งใจจะทำอะไรให้สำเร็จร่วมกัน บางคนที่เขาไม่ใช่ team player เพราะเขาไม่สัมผัสได้ถึงตรงนี้เลย ว่า อ๋อเหรอ นี่เรากำลังจะพยายามเอาถ้วยเอาเหรียญอะไรอยู่นะครับ Perhaps the team's approach isn't working or the mission isn't clear enough. Mission เราอาจจะไม่เคลียร์ไม่ค่อยชัดเจนว่าตกลงภารกิจของเราคืออะไรวะ หรือวิธีที่ทีมใช้อยู่เนี่ยอาจจะไม่ work แล้วคนที่เหลืออาจจะรู้สึกว่าก็ทำทำไป น่าจะได้แต่อาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรออกมา มันก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนร่วมอ่ะประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาแนะนำว่า revisit the group's shared vision and mission and clarify best methods for fulfilling them.
Revisit ก็คือกลับไปเยี่ยมอีกครั้ง ก็คืออะไรก็ตามที่เคยสมมติอาจจะเป็นสิ่งที่เคยคุยกันมาแล้ว ตกลงกันไปแล้ว หยิบขึ้นมาปัดฝุ่น พิจารณาใหม่ เอามาคิดกันใหม่อีกรอบว่ามันดีจริงเปล่าวะ มัน work จริงหรือเปล่าวะคำว่า revisit คือ to talk or think about something again with the intention of improving it or changing it นะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ work เท่าที่มันควรจะเป็นเนี่ย ก็ต้องหยิบกลับมาคุยกันใหม่ ซึ่งสิ่งนี้การที่เราเอาเรื่องนี้มาคุยกันใหม่เนี่ยอาจจะทำให้ member ทุกคนในทีม เริ่มเห็นว่า อ๋อโอเค get ละว่าเราต้องทำยังไง เราจะมีส่วนร่วมกับทีมยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เป้าหมายของทีมชัดเจน หรือข้อ 5 สมมุติเป้าหมายของทีมอาจจะชัดเจนแล้ว แต่ว่าเป้าหมายแต่ละคน บทบาทแต่ละคนอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้นะ เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือ clearly define team members' roles. Don't assume everybody knows exactly what their contribution is supposed to be. อย่าไปคิดเอาเองว่า เฮ้ย ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วดิ ว่าต้องทำอะไร ต้องช่วยอะไร contribution คือการมีส่วนร่วมการช่วยเหลือผลงาน อย่าไปคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรนะครับ บางทีมันอาจจะไม่เคลียร์ขนาดนั้นก็ได้ It's possible that the person who hasn't been acting as a team player simply does not understand what he or she is meant to do. คนที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ team player เขาอาจจะแค่ไม่ชัดเจนว่าตกลงเราต้องทำอะไร แค่นี้เองก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น clearly define นิยามให้ชัดเจนว่าแต่ละคนบทบาทคืออะไร หน้าที่คืออะไร ต้อง deliver อะไร ต้องทำอะไรให้สำเร็จ แล้วก็ข้อ 6 นะครับ create new opportunities to motivate เราต้องสร้างโอกาสใหม่ๆ เพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนได้ทำอะไรเต็มที่ขึ้นมานะครับ So an employee may seem withdrawn from their work because they desire new opportunities to grow and develop their skills. การที่อาจจะมีใครบางคน withdrawn เขาว่า withdraw คือถอนใช่ไหมแบบถอนเงินอย่างเงี้ยถอนตัวถอนเงินคือ withdraw เพราะฉะนั้น withdrawn แบบเติม n ให้กลายเป็น adjective ด้วยเนี่ยก็หมายถึงว่าไม่เข้าสังคมถอนตัวเองออกมา ถอยตัวเองออกมา ไม่เข้าสังคม เก็บเนื้อเก็บตัวประมาณนั้นนะครับ not wanting to communicate with other people นั่นคือ withdrawn ถ้าเราเห็นว่ามีใคร withdrawn ออกไปจากกลุ่มเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะได้โอกาสใหม่ๆ ในการพัฒนาทักษะของตัวเขาก็ได้นะ เพราะว่าสิ่งที่ทีมทำอยู่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็น mission หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็น passion เป็น motivation ของเขาเป๊ะๆก็ได้ And if that seems to be the case, see if there's a more suitable role for this person on the team. มันอาจจะที่สุดแล้วนะครับ ต้องยักย้ายถ่ายเท เปลี่ยนสลับที่ตำแหน่งแห่งหนในทีมก็ได้นะ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ เปลี่ยนแปลงที่ว่านี้อาจจะไม่ได้แปลว่า ต้องมีใครสักคนออกไปนะ แต่แค่หาจุดที่เหมาะสมมากกว่าสำหรับเขาก็ได้ เขาอาจจะไม่เหมาะสำหรับงานในตำแหน่งที่เขาทำอยู่ แต่เขาอาจจะแบบพอเวลาผ่านไปเขาเติบโตขึ้นมา เฮ้ย คนนี้ไปทำอย่างอื่นน่าจะรุ่งกว่า การที่เขาดูเหมือนไม่ค่อยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม อาจจะเป็นเพราะเขารู้สึกถึงสิ่งนี้ แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงก็ได้นะ ในเมื่อเวลาผ่านไปมันกลายเป็นว่าเขาไม่เหมาะจะทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีทางออกอื่น เขาอาจจะยังเป็นคนที่เก่งมากๆ อาจจะเป็นคนที่แบบโอเคมากๆ เราไม่อยากสูญเสียเขาไปจากทีม แต่อาจจะต้องหาที่ใหม่ให้เขาอยู่ หาตำแหน่งใหม่ ให้เขาไป shine ไปส่องแสงแสดงความสามารถ อย่างนี้ก็เป็นได้นะครับ อีกหนึ่งคำแนะนำน่าสนใจมากเลย It is also possible to give them other informal roles to better showcase their skills or offer new learning experience. Informal roles บทบาทอย่างไม่เป็นทางการ อันนี้เป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยนะครับ มันอาจจะช่วยให้แต่ละคนรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง หรือว่าเปิดโอกาสให้เขาทำอะไรสำหรับทีมได้มากขึ้นก็ได้นะ อาจจะทำให้เราเห็นด้วยว่า เอ๊ะ แกน่าจะไปทางนี้ว่ะ น่าจะรุ่ง เช่นสมมตินะฮะ ผมเคยทำงานในสำนักพิมพ์ใช่ไหม มีกองบรรณาธิการบางคน เห็นแววว่าแบบ เฮ้ย คนนี้เก่งโซเชียลว่ะ เพราะฉะนั้นลองตั้งบทบาทรองนะบทบาทอย่างไม่เป็นทางการ คือไม่มีตำแหน่งนี้หรอก ไม่มีตำแหน่งโซเชียลมีเดียในวันนั้นหรอก แต่ว่า เฮ้ย งั้นนายลองรับผิดชอบเรื่องโปรโมทหนังสือของเราทางโซเชียลดูไหม มันกลายเป็น informal role ซึ่งเขาเองก็สนุก คือแบบเฮ้ยเขาชอบอยู่แล้ว แล้วมันก็จะไม่มีความกดดันว่า เอ้ย นี่เป็นตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นายต้องทำให้ดี ก็จะไม่มี pressure ตรงนั้น มันก็จะสนุก แล้วมันก็อาจจะนำไปสู่แบบ เฮ้ย หรือทีมเรากองบรรณาธิการเราควรจะมีตำแหน่งโซเชียลวะ เพื่อจะได้โปรโมท เพื่อจะได้แบบขายออนไลน์หรืออะไรอย่างนี้ นำไปสู่ job opportunity ใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันมีวิธีอยู่นะ คนที่ไม่ใช่ team player ไม่ใช่ lost cause จำคำนี้ได้ไหมครับ ไม่ใช่คนที่แบบหมดหวังและหาทางตัดมันทิ้งเถอะ ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เลย เขาอาจจะเจอเรื่องบางเรื่องอยู่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำสำคัญที่อยากจะเน้นครับ ไม่ว่าจะในฐานะที่คุณเป็นผู้นำทีม หรือว่าในฐานะเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งของทีมเนี่ย คือคำว่า empathy นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเราหรือว่าเพื่อนร่วมทีมของเรา จะดูเหมือนแบบทำไมมึงปัญหาเยอะจังวะนะครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ไม่อยากให้รีบนึกนะว่าเราวิเศษกว่าเขาเหลือเกิน แล้วเขาก็แย่เหลือเกิน เพราะว่า มันอาจจะมีสักวันหนึ่งในอนาคต ที่เราเองอ่ะอาจจะมีโอกาสอยู่ในฐานะเหมือนเขาก็ได้นะ คือสักวันหนึ่งเราอาจจะมีปัญหาชีวิต ที่กระทบการทำงานได้เหมือนกัน ถูกไหมแล้วถ้าเกิดวันนั้นไม่มีใครเห็นใจเราเลยอ่ะถ้าวันนั้นสมมติเราอกหักอย่างแรง เรามีปัญหาทะเลาะกับพ่อแม่อย่างแรง ถ้าวันนั้นเรามีปัญหาสุขภาพที่ไม่สามารถจะบอกใครได้ แล้วในวันนั้นทุกคนมัวแต่พูดว่าทำไมนายไม่เป็น team player ทำไมนายไม่ perform เลยพูดแต่เรื่องงาน เหมือนกับเราเป็นแค่เครื่องจักรที่ไม่มีชีวิตจิตใจไม่มีความรู้สึก เหมือนกับเราไม่ใช่มนุษย์เนี่ย วันนั้นเราจะรู้สึกยังไง นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ก็ได้ ใจเขาใจเรานะครับ ต่อให้เป็นที่ทำงานก็ไม่จำเป็นจะต้องมีแต่เรื่องงานนะครับ ที่สุดแล้วอย่าลืมว่าเราทุกคนก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ดี เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อย่าเพิ่งไปคิดเหมา สรุปตัดสินเอาเองอย่างรวดเร็วว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทั้งที่ยังไม่เคยลองพยายามทำความรู้จักเขาเลย ไม่แน่ครับว่าถ้าแค่สนิทกันขึ้นอีกนิดเดียวเอง ปัญหาจบเลยนะ เพราะมันอาจจะแค่ต้องการความ รู้จักและเข้าใจกันมากขึ้นอีกนิดเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยแบบ transform ตัวเองกลายเป็น team player ขึ้นมา ง่ายๆเลยก็ได้ครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ a team player คือคนที่พร้อมจะให้ความร่วมมือกับทีม แล้วก็อยากทำงานด้วยกันประสบความสำเร็จไปด้วยกันกับทุกๆคน a team player frustrating นี่คือน่าหงุดหงิดน่ารำคาญครับ frustrating impair ทำให้เสียหายทำให้บกพร่องทำให้แย่ลง impair colleague เพื่อนร่วมงานครับ colleague carry someone's weight แปลว่าทำงานตามความรับผิดชอบของตัวเอง carry someone's weight make assumptions คือสันนิษฐานเอา นึกเอาเอง สมมุติเอาเอง ติต่างเอาเอง make assumptions jump to conclusions อันนี้ก็คือด่วนสรุปไปเองครับ jump to conclusions exploration ก็คือการสำรวจการค้นการพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง เพื่อจะเข้าใจมัน exploration slacker คือคนที่ขี้เกียจคนที่ชอบอู้นะครับ ไม่ค่อยขยันทำงานนั่นคือ slacker accusation ข้อกล่าวหา การกล่าวหานะครับ accusation inclusive พยายามรวมทุกคนเข้ามานะครับ ไม่กันใครออกไป นั่นคือ inclusive shun แปลว่า หลบหลีกเลี่ยง เลิกคบ พยายามไม่เจอหน้า นั่นคือ shun Revisit นำกลับมาคิดใหม่ กลับมาพิจารณากันใหม่ Revisit Contribution การมีส่วนร่วมการช่วยเหลือกันหรือว่าผลงาน Contribution Withdrawn เก็บเนื้อเก็บตัวไม่เข้าสังคม Withdrawn และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 4,300 กับอีก 61 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.